สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กินดอกดูคานู่นครับต้นนู้นครับ กินใกล้อีกแล้วครับผม ที่จริงก็ตามดอกไอ้อันนั้นป่ามาแล้วนะครับ ลิ้นจี่ป่ามาครับ แล้วมาเจอดอกดูคาดักหน้าครับตามดูคาอีกทีครับเจอแล้วครับผม ต่ำๆอีกแล้วครับผม มากับพานศักดิ์สองคนครับ
นายร้องไห้
หนุ่มเมียนายสงสัยร้องไห้อยู่บ้านครับมาไม่ได้ครับ ลุยกันครับ นั่นนะครับผึ้งครับคอนต่ำๆติดดินอีกแล้วครับผม โอ้โห ไม่รู้จะอ่อนหรือจะแก่ครับผม จุดควันก่อนนะครับ มะพร้าวครับ นะครับ ผ่านศักดิ์นำทางมาแล้วครับ ต้นปลอครับต่ำๆครับนั่นครับ ลมแล้วครับผม โอ้โห
โอ้โห
ไม่เอาดีกว่ามั้งครับอย่างนี้
หายผมนี่นะครับมาถึงแล้วเนี่ย
อยู่รุ่นพระเจ้าเหาครับผม
ใส่ตรงนี้นี่เป่าอยู่
นี่ครับ วันที่หกนะครับ
โอ้โหน้ำหวานนี้
โอ้โหหัวน้ำพอได้ครับผมนิดหน่อยพอแล้วนะครับ
นิดหน่อย
ครับขออนุญาตตัดครับผม หาที่วางมุดเสียบมุดก่อน โอ้ฟอนะครับหัวนะ เข้าในเสื้อแล้วครับ <laughs> ฮาแล้วครับผม โอ้โหเนี่ยครับผึ้งช่วงนี้
อืมมาก เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ไม่ยอมออกด้วยครับ ดูกัน นะครับนอนผีเสื้อเกาะแล้วนะครับผม แก่จัดครับ ไม่มีใครเห็นนะครับผมอยู่ต่ำๆแบบนี้ครับ ผ่านสักจัดแล้วครับผม ปาดภาคภาคนะครับ พอได้ครับครึ่งโล เกสรก็ไม่มีนะครับ น้ำก็พอแล้วครับ ขออนุญาตตัดครับผม ลากันไปก่อนนะครับผม ลาก่อนในรังสวยๆแบบนี้แหละครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ มือบัก